มาดูนาทีน้องลิซ่าเอวหวานสร้างเรื่อง แอบเจอหนุ่มคนนี้หน้าเวทีช็อตนี้ทำพี่ตากล้องเขินหนักมาก สวัสดีทุกคนค่ะ สมาชิก Blackpink กำลังเปิดฉากทัวร์รอบโลก Born Pink เปิดฉากการแสดงแรกที่กรุงโซลเพิ่งจะจบการแสดงที่ชิคาโกไปไม่กี่วันค่ะ ล่าสุดสมาชิกเปิดการแสดงที่มหานครนิวยอร์กแน่นอนว่าพวกเธอทำมหานครนิวยอร์กสนุกเมามันไม่แพ้เมืองอื่นที่ผ่านมาอย่างแน่นอนค่ะ คือแฟนๆที่อยู่ที่นั่นมีทุกเพศทุกวัย ส่งเสียงกรี๊ดดังสนั่นค่ะ เช่นเคยน้องลิซ่าทำฝรั่งที่นิวยอร์กครึกครื้นค่ะ แตกตื่นส่งเสียงกรี๊ดดังกันทั่วฮอลคือน้องลิซ่ามีความไม่สบายนิดนึงด้วยหรือเปล่าค่ะ แต่น้องก็คือทำเต็มที่มากๆ คือไม่รู้เลยว่าน้องไม่สบายค่ะ น้องลิซ่าชาร์จแบตมาเกิน 100% คือพลังไม่มีลด energy ไม่มีผ่อน เกินร้อยทุกการแสดง การโซโล่ของน้องลิซ่าในวันนี้คือมันสุดจริงไรจริงค่ะ มีการเปลี่ยนชุดการแสดงคือใส่เสื้อสีน้ำเงินกร้าวใจมากซีนนี้นะคะน้องลิซ่ามีการเต้นโชว์ฟรีสไตล์บนเวทีค่ะ ตรงนั้นก็มีพี่จีซูอยู่ด้วย น้องลิซ่าเต้นฟรีสไตล์นะคะ โชว์กล้องซะหน่อย เต้นท่านี้เลยค่ะเลื้อยๆสเต็ปโชว์เลื้อยๆโชว์เอวหวานช็อตนี้ใครจะไปทนไหวค่ะน้องลิซ่าโชว์เต้นแบบนี้ แฟนๆก็ไม่ไหวค่ะกรี๊ดดังกันทั่วฮอลโอ้โหเรียกได้ว่าลิซ่าโชว์เอวเลื้อยได้น่ามองมากๆค่ะ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงพี่ตากล้องคนนี้นะคะ คือต้องฮึบเข้าไว้ค่ะเก็บอาการเก่งมาก มีการอมยิ้มอย่างเขินออกมาค่ะลิซ่าอย่างจี้ อีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักนะคะ ความน้องลิซ่ามีแฟนคลับบอยอยู่ทั่วมุมโลกค่ะ และหนุ่มคนนี้นะคะมีชื่อว่าแซคคาลีลูค่ะ เป็นอภิมหาเศรษฐีชาวฮ่องกงค่ะ ที่ทั้งสองก็เคยได้เจอกันแล้วนะคะ กับงานมูการีที่ผ่านมา มีแชะรูปคู่ออกมาด้วยค่ะ ซึ่งหนุ่มคนนี้นะคะก็มีการโพสต์รูปของน้องลิซ่ากันรัวๆค่ะ ก็เป็นหนุ่มที่มีอิทธิพลในด้านธุรกิจสังคม เจ้าตัวยังเป็นนักสะสมนาฬิกาหรูหลายแบรนด์อีกด้วยนิวยอร์กครั้งนี้นะคะ หนุ่มคนนี้ก็มาชมสมาชิก Blackpink ค่ะ ซึ่งเจ้าตัวก็เป็นเมนน้องลิซ่าช็อตนี้ค่ะน้องลิซ่าได้เจอหนุ่มแช็คคาลี่ลูค่ะ เป็นต้องยิ้มแฉ่งให้แล้วก็มีการยกมือทักทายกันใหญ่เลยค่ะ หนุ่มคนนี้ก็อัพคลิปลงบนสตอรี่กันรัวๆค่ะ ความเมนค่ะ แฟนคลับบอยของน้องลิซ่าก็ผุดให้ขึ้นแฮชแท็ก LALISA CAPTIVATES NEWARK นะคะ แฟนๆชาวไทยและทั่วโลกต่างก็ออกมาชื่นชม และอวยน้องลิซ่ากันอย่างล้นหลาม
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ